มีคนไทยที่หลอกถูกหลอกไปทำงานที่แก๊ง คอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชานะคะได้รับความช่วยเหลือเดินทางกลับมาไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดเดินทางกลับมาไทยเพิ่มเติมอีก สามสิบเอ็ด คนขณะที่หน่วยงานที่ดูแลบริเวณพรมแดนระมัดระบุว่าต้องระมัดระวังและเข้มงวดกับการเดินทางออกนอกประเทศมากขึ้นค่ะ คนไทยทั้ง สามสิบเอ็ด คนเดินทางข้ามแดนจากฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชากลับมายังประเทศไทย ผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อช่วงบ่ายโดยมีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติและคณะไปรับบริเวณกลางสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา คนไทยกลุ่มนี้ถูกหลอกบังคับทำงาน call center ให้กับกลุ่มทุนชาวจีนหนึ่งในนั้นให้ข้อมูลว่าทำหน้าที่หลอกคนให้ร่วมลงทุนแต่ละเดือนสามารถทำยอดได้ประมาณ สามแสน บาท หลังจากข้ามแดนกลับมาแล้วทั้งหมดต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระแก้วและกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคนไทยที่ได้รับความช่วยเหลือกลับมาทั้งหมดต้องเข้าสู่กระบวนการคัดแยกจากนั้นจะถูกดำเนินคดีในความผิดสองข้อหาคือหลบหนีออกนอกประเทศโดยใช้ช่องทางผิดกฎหมายและความผิดตามกฎหมายของกระทรวงแรงงานก็คือการเดินทางไปทำงานต่างแดนโดยไม่แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบ
ทุกคนนะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เมื่อเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะถ้าไม่ใช่เหยื่อการค้ามนุษย์นะครับเมื่อคัดแยกแล้วเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีความผิดสองฐานนะหนึ่ง หลบหนี ออกนอกประเทศโดยผิดกฎหมายนะโดยไม่ได้ออกทางช่องทางที่ถูกกฎหมายนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือความผิดตามพรบ ของกระทรวงแรงงานพรบกรมการจัดหางานนะการออกเดินทางไปทำงานในต่างแดนโดยที่ไม่แจ้งให้กรมแรงงานทราบเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกรายนะครับผมต้องเรียกว่าดำเนินคดีหมดนะครับนะฮะเว้นแต่ว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์
ขณะนี้ยังมีคนไทยตกค้างรอความช่วยเหลือเฉพาะในพื้นที่ปอยเป็ดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วถึงปัจจุบันมีคนไทยถูกหลอกไปทำงานผิดกฎหมายที่กัมพูชาได้รับความช่วยเหลือกลับไทยกว่า เจ็ดร้อย คน และเตรียมช่วยเหลืออีกกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนที่ยังถูกบังคับให้ทำงานทำงานอยู่ตามเมืองต่างๆของกัมพูชา ขณะเดียวกันศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำชับหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลแนวชายแดนให้เข้มงวดกวดขันกรณีคนไทยลักลอบข้ามแดนไปกัมพูชาโดยใช้ช่องทางธรรมชาติหากยังพบเจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างเด็ดขาด